สวัสดีเจ้า วันนี้ข้าเจ้าหิ้วตะกร้าเข้าสวนแหมแล้วเจ้า จะเยียะเมนูป๋านึ่งแล้วก็ผักสดจากสวนตี้เฮามีกู้อย่างเนี่ยเจ้า เอามานึ่งตวยกั๋นเนาะ
ผักบุ้งก่ำลังงามเจ้า ช่วงนี้เนาะ แล้วก็เขียวเขียว ผ่อแล้วต้นอวบๆ อ้วนๆ นะเจ้า กิ๋นลำลำ ผัดน้ำมันหอยก็ลำนะเจ้า อยู่ตี้นี่บ่ได้กิ๋นนะเจ้า ถ้าบ่ปลูกคนเดียวเนาะ อันนี้ตุ๊กต๋าปลูกอยู่สองรอบเนาะ เพราะว่ามันหนาวแล้วก็นกก็เขี่ยเจ้า พอปลูกรอบตี้สองฮู้ว่านกมันเขี่ยก็เลยเอาตะแกรงมาครอบก็เลยได้กิ๋นเจ้า งามอย่างตี้หันเนี่ย อันนี้จะเป๋นดงกอมก้อนะเจ้า งามงามขนาด ขนาดว่าต๋ายไปแล้วนะ ก็ยังเป๋นดงอยู่นะเจ้า ตุ๊กต๋าก็จะเก็บไปตวย เอาไปนึ่งตวยกั๋นนะ ลำลำ หอมหอม ใผบ่มักเฮามักนะเจ้า ผักหมู่นี้นี่เป๋นสมุนไพรบำรุงร่างกายทั้งนั้น สรรพคุณทางโภชนาการบ่ต้องอู้เถิงนะเจ้า นัก ร่างกายเฮานี่ได้กิ๋นผักหมู่นี้นี่ดี อันนี้ยอดมะระนะเจ้า ก็จะเอาไปตวย มักขนาดเลย มันบ่ใค่ขมแบบบ้านเฮานะเจ้า ยอดมะระตี้นี่นะ มันอาจจะเป๋นเพราะว่าดินตวย อากาศตวย ปี๋นี้หน่วยบ่ใค่นักเต้าใดนะเจ้า แต่ก็ยังได้กิ๋นอยู่ประมาณ 10 ป๋ายกว่าแก่นเนี่ย ป่อยมันแก่พ่องเอาไว้เม็ดมันเนาะ แล้วก็เอาไว้ปลูกปี๋หน้า ปี๋นี้ก็ต๋ามมีต๋ามเกิดนะเจ้า บ่ได้ผ่อเลยสวนนี่นะ ฝนก็เทลงมา เฮาก็บ่ต้องฮดน้ำ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ อะหยังก็บ่ได้ใส่สักอย่าง ใส่กับเปลือกไข่กับกากกาแฟเต้าอี้ละ หว่านเอาโปรยเอาช่วงตี้เฮาว่างๆ เวลาได้ลงมาสวนนี่มันทำหื้อกระชุ่มกระชวย เวลาหันอะหยังเขียวๆ นี่นะ มันมีความสุขแบบบอกบ่ถูก คนตี้เขาบ่ปลูกผัก บ่ได้ทำสวนผักแบบเฮานี่ ก็บ่ฮู้ว่าฟีลก๋านปลูกผักนี่มันเป๋นจาใดเนาะ มันทำหื้อกระชุ่มกระชวยมีแฮงนะเจ้า หันไปตางใดก็เขียวหมดนี่ โอ้ย ยอดมะระสะออนแต๊ปี๋นี้นะ นัก ยอดก็งามงามเสีย
ผักอีตู่นี่เด็ดเมื่อใดก็บ่เสี้ยงนะเจ้า เพราะว่าเด็ดไปเด็ดไปมันก็มีงอกมาแหมใหม่ แตกกิ่งแหมใหม่ หื้อเฮาได้กิ๋นเรื่อยๆ นะเจ้า แต่ช่วงนี้มันเยอรมันมันเริ่มหนาวแล้วนะเจ้า ก็ผักมันก็บ่เติบโตแล้วนะเจ้า ก็ได้กิ๋นมอกใดก็มอกอั้นนะเจ้า ต๋อนนี้ก็ตุ๊กต๋าว่าจะเอาไปแจ้แข็งเอาไว้กิ๋นปี๋หน้านะเจ้า แต่ก็บ่มีเวลา ต๋อนนี้ก็มาเอามะระนะเจ้า มาเก็บมะระตวยวันนี้ เพราะว่ามะระมันแก่แล้ว สังเกตผ่อนะเจ้า ต๋อนนี้มันเหลืองอยู่สองลูกเนาะ ก็เอาไว้เป๋นพันธุ์เอา เก็บบ่ได้แล้วเจ้า เพราะว่ามันเฒ่าละ เฒ่า เฒ่าจะอี้นี่เอาไปกิ๋นมันก็บ่ลำแล้วเจ้า มันจะเหนียวๆ มันจะบ่กรอบแล้วนะเจ้า ต๋อนแรกก็กึ๊ดว่าจะบ่ได้กิ๋นแล้วนะเจ้า เพราะว่าตุ๊กต๋าปิ๊กไทยแล้วก็บ่มีเวลาเพาะต้นกล้าเอาไว้นะเจ้า ตุ๊กต๋าก็หามาเพาะเดือนเมษาพฤษภานี่ก็หา ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะ แล้วก็ตุ๊กต๋าไปผ่อวิธีเพาะเมล็ดในยูทูบมาว่าเยียะจาใดหื้อมันงอกเวยๆ ก็มีวิธีของมันอยู่นะเจ้า ก็ตุ๊กต๋าก็พยายามประคบประหงมหื้อมันงอกเวยๆ หื้อเฮาได้ลงปลูกเวยๆ นะเจ้า แต่ก็อย่างว่าแล้วเนาะ อากาศมันก็หนาวหนาว พอแดดมาช่วงอันนั้น ช่วงอะหยังก็พฤษภาก็หา ถ้าจ๋ำบ่ผิด แดดสองสามติ๊ดบ่ดาย ต้นใหญ่โวยโวย ก็ยังได้กิ๋นนะเจ้า ความสุขมันก็มีเต้าอี้ละเจ้า คนเฮาเนาะ บางเตื้อบางทีเงินก็บ่ใจ้ตอบสนองความสุขของคนเสมอไปนะเจ้า มีเงิน มีงาน มีสวนผัก มีอันโน้นอันนั้นอันนี้หื้อทำ มันก็มีความสุขแหมอย่างนึ่งนะเจ้า ลองไปเยียะผ่อนะเจ้า สวนผักนี่นะ มันเยียะหื้อเฮามีความสุขแต๊ๆ ละ หันซ้ายหันขวาเขียว แล้วก็มีหน่วยมีใบหื้อเฮาได้ผ่อได้กอย โอ้โหย มันเป๋นอาหารหูอาหารต๋าอาหารใจ๋ดีขนาดเลยเจ้า บ่ได้ลงมาผ่อสวน 3 วันบ่ดายเจ้า ผ่อมะระขี้นกลอ นี่ เม็ดหื้อเฮา มีเม็ดหื้อเฮาได้แป๋งพันธุ์ปี๋หน้าแล้วเจ้า เพราะมันแก่เนาะ ใหญ่เวยแก่เวยเหีย เพราะว่าแดดมันดีนะเจ้า แดดดีตี้ว่านี่บ่ใจ้เหมือนอย่างบ้านเฮานะเจ้า บ่ใจ้ฮ้อนขนาดเหมือนบ้านเฮาเนาะ มันฮ้อนแบบว่ามีลมเย็นน้อยๆ อี้เนี่ย สบายใจ๋ดี มะระขี้นกนี่ก็ว่าจะบ่ได้กิ๋นละ แต่ก็ยังได้กิ๋นอยู่นะเจ้า เพราะว่าปกตินี่นะ มะระขี้นกนี่มันได้กิ๋นจ๊ากว่ามะระจีนนะเจ้า มะระจีนนี่มันได้กิ๋นเวยกว่า เพราะว่ามันก็บ่ฮู้นะเจ้า มันน่าจะเกี่ยวกับสายพันธุ์ของมันนะ ผ่อลอสู มะระขี้นกนี่ ยอดก็งาม หน่วยก็ดก ดีแล้วนะ ปี๋นี้นี่ก็ได้มากิ๋นกับส้มต๋ำนี่ลำลำขนาด มะระนี่มันบ่ค่อยขมเต้าใดนะเจ้า มันกรอบ กรอบๆ บ่ขม บ่เหมือนบ้านเฮา มันเป๋นเพราะดินกับอากาศกะหา บ่ฮู้เหมือนกั๋น นี่ นี่หน่วยนี่ดกดก หลังจากเก็บผลผลิตเสร็จ เฮาก็เอามาจัดเรียงใส่ตะกร้าหื้อมันงามๆ ถ่ายรูปไว้เป๋นตี้ระลึกเหียสักฮูปสองฮูป จะได้เอาไว้ผ่อปี๋หน้านะเจ้า จะได้เทียบกั๋นว่าปี๋หน้ากับปี๋นี้อันไหนหน่วยมันจะงาม หรือว่าหน่วยมันจะดกกว่ากั๋นนะเจ้า ต๋อนนี้ตุ๊กต๋าก็ได้อยู่นึ่งตะกร้าเต๋มๆ นะเจ้า ตึงบ่าแต๋ง ตึงมะระ เต๋มตะกร้า ผักแหม ผักอย่างอื่นแหม เอามาใส่ตวยกั๋น พอได้แป๋งนึ่งป๋านะเจ้า บรรยากาศก็ต๋อนนี้ช่วงนี้ก็ดีนะเจ้า ตี้เยอรมันเนาะ เริ่มหนาวน้อยๆ ละ ต๋อนนี้ข้าเจ้าก็ได้ผักต๋ามตี้ต้องก๋านแล้วนะเจ้า จะขอตั๋วปิ๊กบ้านก่อนนะเจ้า แล้วก็ปะกั๋นแหมใหม่คลิปหน้าเจ้า บ๊ายบายเจ้า